สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้มาพบกับช่อง PN พระบ้านมีพระบ้านสวยๆราคาแบ่งปันมาให้พี่ๆทุกท่านได้เลือกได้รับชมกันครับ เหมือนเดิมทางช่องเรามีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครับ หรือว่าใครอยากสายด่วนสายตรงมาที่เบอร์ 0824804746 ได้นะครับ ส่วน ID Line ผมได้ขึ้นไว้ให้ทางหน้าจอแล้วครับผม แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PN พระบ้านด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับ วันนี้ก็มีพระบ้านมาให้เลือกรับชมกันได้เลยครับ รายการที่1ครับเป็นพระพุทธชินราชอินโดจีนครับ นี้หมายเลข1ครับ200 บาทครับผม วันนี้200 บาททุกรายการส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับ ต่อไปเป็นหมายเลข2เหรียญขวัญถุงหลวงพ่อเขียนวัดสำนักขุนเนนครับ เหรียญใหญ่ๆเลยครับอันนี้ นี่หมายเลข2ครับ ต่อไปเป็นหมายเลข3เหรียญโภคทรัพย์หลวงปู่หมุนครับ ถ้าภาพไม่ชัดหรือยังไงทักแอดไลน์ผมมา ดูภาพแบบว่าชัดๆได้นะครับผม อันนี้หมายเลข3ครับ ต่อไปเป็นหมายเลข4เหรียญเจ้าสัวไม่ทราบ ของที่ไหนนะครับผมอันนี้ หมายเลข4ครับ ไปหมายเลข5เป็นเหรียญหล่อเก่าครับ หมายเลข5ครับผม ต่อไปหมายเลข6เหรียญหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกครับ นี่หมายเลข6ครับ ต่อไปหมายเลข7รูปหล่อโบราณหลวงพ่อทบครับวัดชนแดนครับผม นี่หมายเลข7ครับ ไปหมายเลข8หลวงปู่ทวดครับผม นี่หมายเลข8ครับ ต่อไปเป็นหมายเลข9พระพุทธชินราชไม่ทราบที่ไหนนะครับ ของพระอาจารย์อะไรไม่แน่ใจครับผมอันนี้ นี่หมายเลข9ครับ ต่อไปหมายเลข10พระกิ่งหลวงปู่ทิมครับผม นี่หมายเลข10ครับ ต่อไปหมายเลข11เหรียญหลวงปู่สุขยืนถือไม้เท้าครับผม พร้อมเลี่ยมกรอบเก่าๆเลยครับอันนี้ อันนี้หมายเลข11ครับ ต่อไปเป็นหมายเลข12พระกิ่งเล็กหลวงพ่อโสธรครับอันนี้มีให้2องค์ครับผม200นี่หมายเลข12ครับ ต่อไปหมายเลข13เหรียญอายุยืนหลวงปู่ศรีวัดถ้ำเขาบุญนาคครับผม นี่หมายเลข13ครับ ต่อไปหมายเลข14เหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงครับผม นี่หมายเลข14ครับ หมายเลข15เหรียญหลวงพ่อกั่นวัดพญาตครับ นี่หมายเลข15ครับ วันนี้ก็หมดทุกรายการแล้วครับผม พี่ๆท่านใดชื่นชอบรายการไหน หรือว่าสายด่วนสายตรงมาได้นะครับผม หรือว่าจะแอดไลน์มาดูรูปภาพเพิ่มเติมได้ก็ได้ วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับผม